ความหมายของพระพุทธเจ้าเดิน 7 ก้าว ตามตำนานเมื่อเจ้าชายสิทธัตถะประสูติ พระองค์ทรงเสด็จพระดำเนินได้7 ก้าว แล้วตรัสว่า ออตาหิโอตโนนาโถ แปลว่าเราคือผู้เลิศในโลกเป็นผู้ประเสริฐที่สุดในโลกเป็นผู้สูงสุดในโลก ความหมายเชิงสัญลักษณ์เชื่อมกับโหราศาสตร์จิตวิญญาณเศร้า 1. เลข 7 เส้นทางแห่งการหลุดพ้น 7 ก้าวผ่านพ้นโลกียะทั้ง 6 ไปสู่ขั้นที่ 7 คือ นิพพาน ในโหราศาสตร์ไทยเลข 7 คือดาวเสาร์ตัวแทนแห่งทุกข์และการฝึกฝนอย่างหนักเพื่อบรรลุธรรม 2. แต่ละก้าวการชนะอาสวะกิเลส 7 ประการ ได้แก่ราคะโทสะโมหะ มานะทิฏฐิวิจิกิจฉา อวิชชา 3. เดินไปข้างหน้าชีวิตที่ไม่ถอยหลัง เปรียบเสมือนพลังจิตที่ก้าวข้ามอดีตไม่ยึดมั่นไม่หวนกลับแต่มุ่งสู่แสงแห่งปัญญา ข้อคิดจากพระพุทธเจ้าเดิน 7 ก้าวสำหรับผู้ปฏิบัติธรรม ก้าวที่ 1 ตื่นรู้ว่าชีวิตไม่จีรัง ก้าวที่ 2 หยุดโทษโชคชะตาแล้วหันมารับผิดชอบตน ก้าวที่ 3 มองเห็นความทุกข์และรู้จักวาง ก้าวที่ 4 เลิกเปรียบเทียบหันมาเข้าใจตนเอง ก้าวที่ 5 มุ่งมั่นฝึกจิตแม้ไม่มีใครเห็น ก้าวที่ 6 เมตตาต่อผู้อื่นแม้ในวันที่ตัวเองอ่อนแรง ก้าวที่ 7 ยอมรับความจริงอย่างสงบ ไม่ต้องชนะใครอีก บทสรุป พระพุทธเจ้าเดิน 7 ก้าวไม่ใช่เพื่ออวดฤทธิ์ แต่เพื่อแสดงว่าทุกคนเกิดมาเพื่อพัฒนาและก้าวข้ามโลกใบเดิม คุณจะก้าวสู่ก้าวที่ 7 ของตัวเองเมื่อใด